สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเฮา พอหยุดชี้จุดให้แล้วจวดแล้ว จวดแล้วจวดแล้ว โอ้โอ้โอ้เอาหลายแท้ หนักเด้อนั่น ลมแห้งลมแห้งพี่น้องมื้อนี้ กับสถานที่วันนี้ได้หยังกินกิ๊ก
แม่เห็นหน้าเห็นตาตั้งว่าสองมือ
<laughs> มีพี่น้องเด้พี่น้องมาส่งกับข้าว
แม่อยู่ไม่พี่น้องว่าส่งเขาส่งน้ำเนาะ
เออ
ว่านี่พ่อมาจงเอาเขาก็พ่อก็ก็เห็นหน้าเจ้าตั้งสองมือ
<laughs>
ก็พ่นประโยชน์เลยเนาะ
อยู่ไกลหลายก็คร้านย่าง พอดีพี่น้องมากะ
หนาวพักได้มือ
ลมเด้มื้อนี้
หนาวลม ลมแรงมากเลย
พี่น้องมาส่งข้าวก็เลยกินบาดนี้ ลมแรงสถานที่นี่กว้างขวางอย่างตลาดนัดทับหกสีคิ้วบ้านหนองน้ำใส โจมหลายๆมันหนักเด้แต่ว่าปวดเอวปวดหยังไปซั่นเด้ หน้างานพี่น้องกว้างขวางแห้ง ร้านค้าร้านขายกันหลายว่าซั่นมื้อนี้ วันนี้งานกำนันแกะ
ใครแน่มืองานวัดแม่
เงินงานวัดบ่
แม่มือมือคือนี่ระเบียบมันนำมาแล้ว
อ๋อ
หลายพักหลายเนี่ย
ระเบียบเรียนก่อนบ่
ยังครับเลยเมื่อคืนเนี่ย โอ้ขาดหม้อมัน แต่กับใช้อยู่อยู่เนาะเดี๋ยวกูใส่แบบป๊อป สามกู
ติดผู้เลยพี่น้องมื้อนี้ เทิงผู้เทิงปลาอ้อยอุ้ยม่วนกรุบแล้วบัดนี้ ลมก็แห้งพี่น้อง บรรยากาศ อากาศดีพี่น้องบ่ฮ้อนแต่ลม ลมแรงมาก ตลาดนัดทับหก สีคิ้วโคราชพี่น้องบ้านหนองน้ำใส บ้านหนองน้ำใส บ้านหนองน้ำใส กองเขา กองเขาถามพอหยุดว่าเล่าไว้ในรถติแม่ เล่าไว้ในรถทั้ง
ครับก็ก่อนเดียว จอดพื้นที่จุดก็คือเป็น
เอาพี่น้อง
โรงงานเป็นนั่นอยู่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องพอหยุดซื้อหยังพอหยุดพอหยุดซื้ออะไร
พอยุทธบ่ได้ซื้อมีแต่มาโดมซื้อ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ประจำเลยวันนี้ มื้อนี้